สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Cap Knowledge นนหนึ่งไม้กินแมลง กลับมาอีกครั้งกับ Top สิบ ของเรา วันนี้เรามาเสนอตอน สิบ อันดับ Top สิบ หยาดน้ำค้างเลี้ยงง่าย เฮ้ยหยาดน้ำค้างเลี้ยงง่าย เราเป็นเป็นพวกที่แบบขี้เกียจนะ พวกหยาดน้ำค้างเนี่ยต้องบอกกันว่า มัน ต้องได้รับการดูแลสักหน่อย เล็กน้อยปานกลาง หรืออาจจะมากเลยก็ได้ หยาดน้ำค้าง สิบ อันดับ Top สิบ
Please, Lord, give me a sign, a sign.
Binata Giant Giant Form นะ Binata Giant Form ตัวนี้ก็มีกันหลายคน แล้วก็อันนี้ เอาเป็นภาพตัวอย่างแล้วกัน เราเราเคย คือเราเคยเลี้ยงหมดแล้วล่ะ ไอ้พวกเลี้ยงง่ายพวกนี้เราเคยเลี้ยงแล้ว มันก็ฟุบไปตามกาลนะเราอย่างที่รู้อยู่ว่าหยาดน้ำค้างมันเป็นไม้ ไม้ปี ไม่ใช่ไม้ปีเนี่ยไม้อะไรอะล้มลุกว่ะ เออ มันอายุแค่ปีสองปีก็ฟุบเรียนอ่านะ rotation rotation แล้วก็กลับขึ้นมาใหม่ ตัว Binata มันมี หลายฟอร์มอยู่ แต่ตัวนี้เลี้ยงง่าย แต่ถ้าเป็นตัว Extreme Extrema อันนั้นจะเลี้ยงยากหน่อยเพราะว่าชอบอากาศเย็น จริง ๆ แล้ว Binata เนี่ยมันอยู่ในกลุ่มของ เอ่อ intermediate เอ้ยไม่ใช่ temperate อืมเนี่ยอ่าเป็น temperate ที่เลี้ยงไม่ยากมาก ไม่ยากเลี้ยงได้ และ Binata ตัว Giant เนี่ยมันก็ใหญ่ บางคนก็อาจจะไปไปห้อย บางคนก็ตั้งแล้วก็ทำเป็นไม้ล้อมรั้ววาง อืม ตัวนี้ แดด ไม่เชิงว่าแดดนะ เออไม่ใช่แดดแบบ คือถ้าแดดตอนอากาศที่ประมาณ สามสิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า อย่างเงี้ย แล้วแดดอะโอเค แต่ถ้าเกิดว่าแดดเปรี้ยงมาก อันเนี้ยยังไม่เคยลองเหมือนกันนะ แต่เพราะมันเป็น temperate ไง เออ ตัวนี้มันเลยเอาไม่ยาก เพราะว่ามีส่งประกวด ใบสะพรั่งนะของโป อ่าโปโชคนะ โปโชค อันนี้โปโชค อืม อันนี้ประกวดกระบี่ปีก่อน อืม ไม่ยาก อ่ะโปรฟองก็มีเงี้ยก็ไม่ยากแต่ว่าถ้าโปรบรรดาโปรเขาเลี้ยงได้ ก็แสดงว่ามันไม่ได้ยากเกินไป ถ้าโปรเขาเลี้ยงแบบไม่มีอุปกรณ์เลยนะ เออ ก็แสดงว่าเลี้ยงไม่ยากเกินไป แล้วก็ใครอยู่ชัยภูมิที่แบบเป็นเขาหน่อยเนี่ย ก็เลี้ยงตัวนี้ได้สบาย
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ต่อไปอันดับเก้า Intermediate ไม่ใช่ระดับความสูงนะ มันชื่อมัน หยาดน้ำค้าง Intermediate ตัวนี้ ก็แดดได้นะ แดดแบบ เนี่ยเนี่ยแดดอย่างอย่างเนี้ยกล้องแพนไปข้างหน้าเนี่ย ได้ อันนี้เราจะแนะนำพวกตัวที่มันง่ายจริงๆนะ ก็คือแบบแดดเหมาะสมกับแดดบ้านเรานะ intermediate เราตอนนี้ไม่มี เลี้ยงไม่ยาก แดดแดดได้แต่ไม่ได้แบบว่าเปรี้ยงอะไรขนาดนั้นนะแต่แดดได้แหละ ถ้าแดดแบบช่วงอุณหภูมิสามสิบ สามสิบสาม สาม สามสี่อะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบร้อนเผาขนาดนั้นนะ มันเป็นกลุ่ม Petiolaris ก็คือกลุ่มก้านใบ เออตัวนี้ก็อายุประมาณปีกว่า ปีครึ่งเกือบ ปีครึ่งปีกว่า อืม แล้วก็ ตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะ เพราะว่าติดฝักอะไรก็ก็ก็ได้อยู่นะ ก็โอเคนะ ถือว่าเลี้ยงได้นะสำหรับ intermediate ก็ยังแนะนำนะ สำหรับมือใหม่ที่อยากจะลองก็ไม่ยาก แต่ว่าข้อเสียพวกก้านใบเนี่ย มันมีอีกอันหนึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ก้านใบแทบแทบทุกตัว ไม่ไม่ทุกตัว ไม่ไม่ไม่หมดทุกตัวเป็นบางตัว มันเพลี้ยจะชอบนะ พวกเพลี้ยกระโดดเพลี้ย แป้งอะไรพวกเนี้ย มันไม่ใช่เพลี้ยกระโดดเพลี้ยกระโดดมีแบบวะ ไม่ไม่เคยเจอแต่เป็นพวกเอาไปว่าพวกเพลี้ยแบบเพลี้ยแป้งเนี่ยมันจะชอบมา แบบเวลามันล่อมดเนี่ยมดมันแบกมาอย่างเงี้ย มันก็นะกินน้ำเลี้ยง ก็ต้องฉีดยานิดนึง อืมสำหรับหยาดน้ำค้างแต่ว่ายาเรื่องยาเรื่องปุ๋ยอะไรอ่ะได้แต่มันก็ต้องบางๆหน่อยนะพวกพวกนี้ยิ่งไปอัพมันโตเร็วเมื่อไหร่ มันออกดอกเร็วเท่าไหร่ก็คือมันจะหมดวงจรมันเท่านั้น
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ต่อไปอันดับแปด อาดิเล่ วันนี้เราก็ได้มาจากบ้านพฤกษินนะตัวตัวนี้นะตัวนี้ของสวนเด่นเฟิร์นเขา อ่าเอามาก็ตัวอาดิเล่เนี่ยจริงๆมัน ตอน ถ้าคนยังจับทางไม่ได้ก็เหมือนจะเลี้ยงยากนะจริงๆอาดิเล่ก็ไม่ได้ว่ายากนะแต่อาดิเล่มันชอบชื้นนิดนึงแล้วก็ต้องมี space ให้มันหน่อย เนี่ยก็เลยลงถาดงี้มี space หมายถึงว่ามันจะเป็นไหลอ่ะ รากมันก็เหมือนเป็นไหลอ่ะคล้ายๆพวก บอนโคโล โคโลคาเซีย อ่าพวกนั้นอ่ะก็จะแตกไหลแตกไหลไปเรื่อยๆ อาดิเล่เนี่ยถ้าลงถาดใหญ่นะมันก็จะแตกไปเรื่อยแล้วใบก็ใหญ่นะ อันนี้ยังไม่แดง อ่าแสงมันยังไม่มาก ความเข้มแสงอะไรมันยังไม่ค่อยมากเท่าไหร่มันก็เลยออกแบบเขียวๆจริงๆมันแดง อืมอาดิเล่ก็มีหลายฟอร์มแหละ อืมแล้วส่วนใหญ่จริงๆตัวมันก็ต้องแดงแหละและก็เครื่องปลูกก็คือ อย่า เขาเรียกอย่าเละ อย่าเละถ้า พวกอาดิเล่ถ้าเกิดว่าเครื่องปลูกเละก็มีปัญหาเหมือนกันก็คือโทรม ห่วยไปเลยนะเพราะงั้นเครื่องปลูกก็ไม่ไม่อย่าอย่าพยายามอย่ามันเละแล้วกัน ก็คือใช้เครื่องปลูกที่มันอ่ะเพอร์ไลท์ ถ้าเป็นฝรั่งเขาใช้เพอร์ไลท์กับ peat moss ใช่ไหมแต่เราจริงๆบ้านเราใช้ sphagnum moss เนี่ยมันก็จะดีกว่า หรือ sphagnum moss ผสมกับ พวก perlite vermiculite อะไรอย่างเงี้ยให้มันโปร่งๆแล้วก็ไม่เสื่อมง่ายเพราะถ้าเครื่องปลูกมันเสื่อมหรือมันเละอะไรอย่างเงี้ย ก็จะยากนิดนึงก็จะมีปัญหานิดนึงแต่ว่าอะดิเล่เลี้ยงไม่ยากนะ หลายคนเลี้ยงรอด ในวงการไม้กินแมลงหรืออะไรกระทั่งในกลุ่มหยาดนี่คือถ้าเป็นถ้าเป็นโปรหยาดเขาก็ไม่ค่อยเลี้ยงแหละเพราะมันเลี้ยงง่าย แต่แต่ถ้าเกิดว่าในวงการกันเนี่ยก็เนี่ยก็ทางอย่างสวนทำขยายได้ก็แสดงว่ามันเลี้ยงง่ายไม่ยาก นะสำหรับอะดิเล่ ดอกก็ออกยากนิดนึงอาจจะต้องอากาศเย็นหน่อยนะและหยาดน้ำค้างความสมบูรณ์ของมันคือการที่มัน หยดน้ำอันนี้ยังไม่ค่อยสมบูรณ์มากนะหยดน้ำมันสร้างน้อยหน่อย เพราะผมเดี๋ยวรดน้ำเดี๋ยวปุ๋ยเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย นี่มันมีเพี้ยบอกว่าเพี้ยแบบเนี้ยใช่มันเนี่ยไม่ใช่ใช่เพี้ยป่ะเพี้ยก็ไม่ได้นะเพี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อืมเนี่ยมีหยดน้ำก็คือมีเป็นแสดงถึงความสมบูรณ์ของมัน อ่ะ อะดีเล่เลี้ยงไม่ยากเลี้ยงเลี้ยงอ่าแดดห้าสิบก็ได้แปดสิบ แสงห้าสิบแปดสิบมีโรงเรือนสแลนกลางปุ๊บโดนแดดทั้งวันถ้าอยากให้แดงก็เพิ่มความเข้มแสงขึ้นมาอีกหน่อยนึงแต่ถ้าแดดถ้าแสงแรงมากมันก็จะกด ใบมันก็อาจจะเล็กลงนิดนึงอ่า แต่สำคัญก็คือความชื้นนะสำหรับอะดิเล่เอาเป็นว่ามันไม่ยากให้เป็นอันดับแปดสำหรับหยาดน้ำค้างเลี้ยงง่าย
Please, Lord, give me a sign, a sign.
อันดับเจ็ด Drosera Paradoxa หรือ Sundew Paradoxa นะ ที่กล้องกำลังซูมอยู่ Paradox Paradox มีสีแดงสีเขียวสีส้มอ่ะ เออมันมีสีส้มด้วยนะรู้สึกมีคนสีส้ม ไม่แน่ใจแต่แต่ถ้าใช่แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงฟอร์มดีๆ ถ้าเลี้ยงฟอร์มดีๆมันมันจะเป็นกลมเหมือนลูกบอลเลยนะจะบอกให้แล้วตัวก้านมันเนี่ย ถ้าชื้นๆมากอ่ะเราดึงเด็ดเด็ดเด็ดก้าน เด็ดสักเด็ดสักอันหนึ่งก็ได้ ว่ากรรไกร ต้องใช้กรรไกรเขาแผลมันจะเรียบจะชอบไปเด็ด แต่มันก็ต้องลึกๆหน่อยนะ อืม จริงๆมันต้องต้องโป๊กถึงโคนอ่ะแล้วก็วางไปเลย อ๋อไม่เอาวางนี้ดีกว่า นี่ง่ายกว่า มันชำได้ไง ตรงนี้มันชำใบได้ นะแต่ก็ต้องชื้นนะต้องชื้นด้วยนะ ต้องชื้นด้วยอันนี้วางนี่ดูถ้าเป็นอีกวิธีหนึ่งขยายพันธุ์เพราะว่าดอกมัน มันก็ออกยากนิดนึง เออ ออกออกยากพาราดอซ่าเลี้ยงไม่ยากแล้วก็เป็น โอ้ถ้าในตลาดบ้านเราเนี่ย มีมาต้องเกือบยี่สิบปีแล้วล่ะเข้ามาตัวนี้เพราะเขาทำ ที ซี แล้วก่อนด้วย นะสำหรับพาราดอซ่า กลมๆเลยเนี่ยถ้าถ้าฟอร์มดีมันก็จะออกกลมๆปุ๊บอันนี้มันแสงน้อยไปหน่อย พวกหยาดน้ำค้างอ่ะมันไม่ค่อยถูกโฉลกกับฝนเท่าไหร่โดยเฉพาะพวก พวกก้านใบอ่ะมันไม่ค่อยถูกกับฝนมากแต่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 พาราโดซ่ามันไม่ใช่ก้านใบว่าก้านใบบอกว่าเดี๋ยวนะพาราโดซ่าเหรอ เอาพาราโดซ่าเป็นก้านใบใช่ใช่ใช่เพราะ พาราโดซ่าเป็นก้านใบก็จะไม่ค่อยถูกกับฝนมากเท่าไหร่พวกแต่ถ้าเป็น tropical ยังทน ยังมีความทนถึก นะ ตัวนี้ไม่ยากตัวนี้ง่ายก็เป็น basic เลยนะ พาราโดซ่าเนี่ยถือว่าเป็น basic สำหรับมือใหม่ก็ แนะนำ ราคาไม่แพงด้วย
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ต่อไปอันดับหกไม่มีดูรูปตัวอย่างไปแล้วกันเพราะเราเคยเอามาแล้ว ฟลูว่า Drosera fulva ตัวนี้นะ นี่ แดดแบบ แดดร้อยเลย แดดร้อย ตอนนั้นจำได้ไหมถ้าถ้าเราดูสวนสวนถาดที่เราทำขั้นบันไดตรงไอ้กำแพงอ่ะมันอยู่ตรงนั้น เนี่ยอยู่อยู่ area ตรงนั้นเลยที่มีหม้ออยู่ในนั้นนู้นเนี่ย แดดร้อยเปรี้ยง ทนได้ถึง สามสิบกว่าองศาสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดอะไรได้หมดเลยฟูว่ายังง่ายมากแต่ออกดอกโคตรยากก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเย็นแหละแหละ แล้วเลี้ยงเนี่ยถือว่าเป็นเป็นฟูว่าที่ถือว่าเป็นหยาดที่ที่เลี้ยงมาเนี่ยนะสองปีก็ยังไม่ม่องถือว่าเลี้ยงเลี้ยงได้นานแต่มันจะม่องม่องเพราะว่าฤดูกาลหนึ่งมันก็เจอพายุเจอฝนมัน มันไม่เหมือนกันนะนะก็เราก็เจอฝนเยอะแหละมันก็เลยแบบมีปัญหานิดนึงสำหรับฟูว่า ถ้ายิ่งแดดอ่ะมันจะแบบโอ้โหก้านใบก็แดงนะตามรูป ตัวตัวตัวดักอ่ะ <coughs> ตัวหยาดมันก็ตรงก้านหยาดที่มันจับอ่ะก็แดงเหมือนกัน แนะนำมือใหม่เลยนะถ้าจะขยายนะโอ้ มันไม่ค่อยเห็นหน่อด้วยหน่อไม่ค่อยมี เอ่อ เอ่อดอกก็ออกยาก แต่มันก็จะมีช่วงที่มันพักตัวคือหดตัวสั้นลงอ่ะแต่พอเวลามันมันมันออกมาถึงจะมีหน่อแต่ว่าหน่อมันแบบ พูดยากอ่ะฟูว่านะมันก็มีแหละแต่ว่าคือมันยังติดกับตัวตามันยังตัดออกมาไม่ไม่ได้เป็นต้นใหม่ไงก็เลยว่าอืมยังยังขยายยากอยู่แต่ถ้าเรื่องเลี้ยงการเลี้ยงอะไรอ่ะ ไม่ยากฟูว่านี่คือเปี้ยงทิ้งเลยทิ้งขว้างไปเลย ลงถาดอย่างเมื่อกี้ไอ้อย่าง ตัวอดิเล่เมื่อกี้ ใส่ปุ๊บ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  ปล่อยยาวจบง่าย
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ต่อไปอันดับห้า Drosera spatulata นี่ที่กล้องกำลังแผ่นอยู่นะ spatulata เป็นตัว basic ด้วย spatulata มีหลายฟอร์ม อ่ะเดี๋ยวลองไล่ดูถ้าถ้าถ้านึกออกก็จะ นึกออกระหว่างตอนตัดนะ <laughs> ก็จะไล่ให้ดูว่ามันมีแบบไหนบ้าง นะแต่อาจจะหาภาพไม่เจอนะเออนั่นแหละตัวนี้เป็น basic ตัวนี้ง่ายแล้วแต่ก่อนก็ก็ อ่า Tropic Picture เขาทำไว้เยอะ นะเป็นไม้ ที ซี แต่ว่าอันนี้ก็ได้มานานเขาคงได้มานานแล้วอันนี้มันติดมากับกาบหอยแครงของเด่นเฟิร์นที่เราได้มา อืม นะนี่เราก็ก็เลยมาแปะแปะวางเนี่ยสามตัวนั้นดอกดูดอกไล่ขึ้นไปดูดอกเห็นไหมอ่ะเอามือบังให้ เราก็ปล่อยเลยนี่คือเลี้ยงแบบ ท้าแดดท้าฝนไปเลยเลี้ยงแบบ outdoor เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงแบบ outdoor เลี้ยงเอาแดดอะไรไปเรื่อยเลยเห็นไหม เนี่ยให้ดูเลย แล้วดูข้างล่างนี้เราใส่รวมกับเนปเพนเทียส อ่าอันดามาน่าอ่าเห็นไหมเนี่ยพวกนี้เต็มเลยใช่เลยหมดเลยทุกอัน ไอ้งานเราเลี้ยงแบบ hardcore แล้วสปาทูลต้าเลี้ยงง่ายและขยายพันธุ์ง่ายแตกหน่อง่าย นี่ ดอกมันก็ออกมาเนี่ยก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันนะ ตัวดอกเนี่ย พวกนี้ไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยก็เดี๋ยวมันก็ติดฝักก็ลอยโรยหล่นลงไป อีกเหมือนเดิม อืมแล้วก็ rotation กลับขึ้นมาใหม่ <laughs> ง่ายมากสปาทูลต้า แล้วก็เกลื่อนต้องบอกว่าเกลื่อนในท้องตลาดเลยนะเยอะมาก สำหรับสปาทูลต้า แนะนำมือใหม่
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ต่อไปอันต่อไปอันดับสี่ Drosera madagascar calenensis ชื่อเหมือน Nepenthes madagascar calenensis เลย <laughs> ก็อันเดียวกันนะเจอไม่ใช่ไม่อันเดียวกันไปถึงแหล่ง มาดากัสการ์เหมือนกันแหละก็จะชื่อมาดากัสการ์คาเลเนซิสอืม อ่ะตัวนี้มันเป็น petiolaris ป่าวะหรือว่า tropical วะเดี๋ยวนะขอนึกก่อนนะ อืมมาดากัสการ์เนี่ยเป็นอ่า tropical ตัวนี้นะเมื่อกี้ว่าฟูว่ามันง่ายใช่ไหม อีนี่ง่ายกว่าเพราะว่ามันขยายพันธุ์ได้ได้ดีกว่าฟลูว่า จริงๆเนี่ย มันไม่ต้องแบบอยู่กระถางกระถางมันก็ขายลงสวยอะไรใช่ไหมจริงๆก็ลงแผ่นี่ก็ได้นะแล้วก็ ปล่อยแดดไปเลยแต่ว่าถ้าจะให้มันอยู่ทนอยู่นานเราก็พยายามตัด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 ไปเรื่อยๆ พวกอย่างน้ำค้างต้องขยันก็เรื่องตัดนี่แหละและเรามาดูนี้ ตากล้องเขาถามเราว่าไอ้นี่ถ่ายด้วยเหรอ นะ อ่า ให้ดูทำไมอ่ะแห้งๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยแห้งๆให้ดูทำไม ให้ดูทำไมอ่าเริ่มเห็นแสงส่อง ดู เห็นเล็กๆไหมเขียวๆ เขียวๆเห็นไหม เขียวๆเห็นไหมอ่าเขียวๆเนี่ย เห็นไหมอ่านี่บังอ่ะบังไว้ เห็นไหมเขียวๆเห็นไหม ได้ไหม อ่านี่แล้วมีอีกอันหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันเล็กเหมือนกัน เขียวๆเห็นไหม เฮ้ยอย่าไปโดนมันนะเอ้ยอุ้ยหลุดหลุดหลุดนี่อ่าหลุดมาแล้วเอาเราเห็นแล้วเนี่ยอ่านี่อัน เอาบนมือเลยอ่ะ เห็นว่าเขียวๆนี่มันแตกตามา มันก็คือมาดากัสการ์เหมือนกัน ลงไปใหม่ เดี๋ยวนะอู้เนี่ยรากยังอยู่เห็นนะรากรากมันยังอยู่นะรากสีดำ เดี๋ยวลงไปก่อน แหวกกันนะ เออปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บตัดทิ้ง ตัดทิ้งเลยก็ได้อืมนี่เดี๋ยวก็ขึ้นมาเน้นแสงไว้เยอะเดี๋ยวก็กลับมา comeback กลับมา ทำง่ายจริงๆทำไปแล้วแหละแล้วต้นต้นที่ทำมันก็ร่วงไปแต่ว่ามันก็แตกตาออกมาใหม่เวลาตัดทำมาดากัสการ์ก็ยาวๆหน่อยก็ได้ อย่างเงี้ย ตัดไปเลยก็ได้เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ เนี่ย ไม่ต้องไปซอยมันนะ ตัดไว้มันสัก นิ้วก้อยก็ได้ข้อนิ้ว เนี่ยมันก็ตัดข้อนิ้วปุ๊บ ชำก็ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ขึ้น ไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยปลูกอย่างเงี้ย จริงๆสั้นกว่านี้ก็ได้แต่ว่าต้องชื้น ค่อนข้างชื้นนิดนึงอืมเลี้ยงง่ายมากเห็นไหมมันง่ายกว่าฟูบ้าก็ ไม่ต้องไม่ต้องเห็นดอกเลยมั้งเนี่ย <laughs> แต่ถ้าอยากจะ cross อยากจะบีดก็โอ้โหดอกมันเล็ก ดอกมันเล็กมันอาจจะต้องใช้พู่กันเล็กๆฝอยๆเลยอะซึ่งมันเล็กมากแล้วก็บีดข้ามต้น อันนี้เราลงใส่อันนี้ดีกว่า เมื่อกี้เราเราทำไอ้พาราดอกไว้ แล้วก็ใส่อันนี้เลยจริงมันต้องแดดหน่อยค่อนข้างแดดเลยจริงแดดเปรี้ยงแดดร้อยเนี่ยแหละ เดี๋ยวก็คงขยายขยายแล้วก็ไปลองออกแดดเดี๋ยวอดิเล่ก็อาจจะออกแดด พวกนี้มัน เลี้ยงได้เพราะว่าเราหลุดฝนไปแล้วแต่ช่วงฝนเนี่ย ช่วงฝนช่วงพายุอ่ะมันจะแบบว่าเออโอกาสมันจะโทรมมันสูงอยู่นิดนึง
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ต่อไปอันดับสาม three แหละ top top three top three ของหยาดน้ำค้างเลี้ยงโคตรง่าย มันก็คืออินดิกา ตึ้งตึ้ง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อินดิกา ตึ๊ดตึ้งโอ้ด้านนี้ด้านนี้ ตึ๊ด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  นี่เราเพาะเมล็ดมาอินดิก้ามันต้นไม่ได้ใหญ่มากนะ นี่กันไว้มือกันไว้เห็นนะ นี่มือกันไว้ไอ้เนี่ยมือกันไว้แล้วเห็นนะ นี่มันนี่พอเมล็ดอ่าเมล็ดจากบ้านพฤกษีนนี่ออกดอกแล้วด้วยเนี่ย จริงๆต้องไปไปแดดแล้วนะอินดิก้าเนี่ย ต้องยกไปแดดแล้วฮะก็เดี๋ยวอันนี้พอออกดอกเดี๋ยวมันก็จะโรยลาแล้วเดี๋ยวก็อ่า rotation ขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเราก็คงต้องแบ่งไอ้ที่มันออกดอกเนี่ยขยับออกไป ไปแดดอย่างนี้เลย อืม เราเอาเนรเทศมันไปอยู่แดดเลย เอาไปเลยไหม ก็ไปอยู่แดดเลยไว้เดี๋ยวค่อยเอาไปแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปไว้ในแดดก็คือปักตรงนู้น แล้วพอมันมันออกมาก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็นั่นไป อืม แต่ว่าอันนั้นเครื่องปลูกมันก็แบบว่าเละๆแล้วอะ sphagnum moss อันนั้นมันต้องสี่ปีแล้วอะ <laughs> สี่ปีมันโดนแดดโดนฝนเลยนะ ครับ indica indica มีหลายฟอร์มเหมือนกันของบ้านเรา มีมีสองฟอร์มก็คือโคนนี้โคน basic แล้วก็โคน red อ่าโคน red มามาไหนเลี้ยงยากกว่าไหม อินไอ red อาจจะโตช้ากว่าหน่อย เออ แต่ตัวนี้จะง่ายสุดสำหรับ indica คือง่ายมาก rotation ตลอดเวลา ขึ้นมา นี่เพาะเมล็ดกี่ปีเอ๊ะไม่ถึงปี นี่เริ่มเพาะเมื่อประมาณ เออสี่ห้าสี่ห้าห้าเดือนหกเดือนที่แล้ว สี่ห้าเดือนที่แล้วดีกว่าประมาณสี่ห้าเดือน แล้วก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองสามเดือนก็ขึ้นมา ขึ้นมาแป๊บเดียวอีกสองสามเดือนแม่งก็ออกดอกเฉยเลย ออกดอกเฉยเลย นะ ก็จริงๆไม่ยากฮะสำหรับอินดิก้า เลี้ยงง่ายแนะนำมือใหม่ใครอยากได้ มาเมล็ด ถ้าอยากเป็นเมล็ดใช่ไหมเขาเขาเขาเก็บเนี่ย อันนี้ กุ๊กบ้านพึกสินเก็บ Top สิบ Garden ก็มี Top สิบ Garden ก็มีตัว red แล้วก็ ถ้าเป็นต้นไม่รู้มีขายไม่ต้องไปถามนะ Top สิบ Garden นะของพี่หน่อย และก็ อ่า Frankie Carnivorous อาจจะมีน่าจะมีเป็นต้นเป็นโคนแดง อืม ราคาก็ไม่ไม่ได้แพงนะ น่าจะสองสามร้อยอะไรเงี้ยไม่เกินเนี้ย หรืออาจจะร้อยอันนี้ถ้าอย่างนี้ถูกหน่อยก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยไม่เกินนี้ อีกคนแดงก็จะสามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่ ก็ไปติดตามไปถามกัน ใครไม่รู้ลิงก์ลิงก์อยู่ที่โพสต์แนะนำโพสต์ปักหมุดเพจ Cap Knowledge นะจ๊ะ
Please, Lord, give me a sign, a sign.
ต่อไปอันดับสอง top ทูแหละ สองต้นนี้จะบอกให้นะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงเริ่มเล่นหยาดน้ำค้างคือคือ ต้องมี เปรียบประดังมิลาบิลิส นะตัวนี้เปรียบประดังมิลาบิลิสของเนเพนเทียสของหม้อข้าวหม้อแกงลิง บูมนีไอ บูมนีไอหรือจอกบวายเมื่ออ่าอันดับสามมันอินดิก้านะหญ้าน้ำค้าง อันดับอันดับสองบูมินีไอจอกบ่อวายเอ๊ะทำไมไม่อันดับหนึ่งคือแม่งมีโคตรง่ายกว่าบูมินีไออ่ะ ต้องบอกว่ามีโคตรง่ายโคตร perfect กว่าบูมินีไอ บูมินีไอมันเป็นอ่า tropical นะ ลักษณะมันคล้ายๆกับอี spatulata เนี่ยมันคล้ายกันเพราะว่ามันก็เป็นเหมือน เป็นก้านอย่างเงี้ยแต่จริงๆมันไม่เป็นก้านยาวนะมันสั้นๆอ่ะดูรูปตัวอย่างดีกว่าอันนี้มัน spatulata บูมนีอายจอกบ่อวายเลี้ยงได้ปีเกินปีบางคนอาจจะเลี้ยงได้เกือบร่วมสองปี ก็มีและมันอยู่ทั่วทุกคนละแหงของประเทศไทยนะบูมนีอาย อยู่ทั่วทุกภาคเลย จะค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะภาคภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยเยอะภาคอีสานก็จะแถบอีสานตอนเหนือตอนใต้ ช่วงพวกขอบขอบที่ติดกับประเทศลาวนะ ภาคใต้คือทั้งแถบเลยอันดามันอันดามันเนี่ยมีแน่นอนก็ที่เราไปอันดามันน่านะ คอเขาเนี่ยเต็มเลยที่ถ่ายมาให้ดู แดดเปรี้ยงอยู่กลางทราย ไม่ต้องชื้นมากก็เลี้ยงได้ เออแล้วก็ตามท้องร่องท้องนาก็มี นะแต่ว่าจะมีตัวของออสเตรเลียป่ะนะฮัมที่ดูตัวนี้เขาเอ่อมีเริ่มอโปเขาเริ่มทำได้ของ Frankie Carnivorous Plant จะมีมาบ่อยของ ที ซี Plant ก็มีบ่อยหยาดน้ำค้างถ้าได้อยากได้หลากหลายมีทั้งของ Frankie Carnivorous Plant แล้วก็ของ ที ซี Plant นะของหมู ก็ ไปสอบถามก็ได้ว่าลิงก์เพจอยู่ที่ โพสต์ปักหมุดนะบูมนีอายง่ายง่ายมากแต่ว่าถ้าเกิดว่าขุดมา จากท้องร่องมาขายเนี่ยมันจะต้นละเท่าไหร่สิบบาทเอง จริงๆราคามันก็สี่สิบห้าสิบบาทบูมนีอายนะถ้าแบบเลี้ยงพักแล้วไม่เกินร้อยแต่ถ้าตัวฮัมที่ดูก็จะแพงหน่อยสองสามร้อยเพราะมันเป็นตัวนอกตัวไทยก็เต็มที่บูมนีอายเต็มที่เลยก็ร้อยแต่พอออกดอกแล้วเราพยายามตัดดอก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 บ่อยๆอ่ะ แล้วก็ไอ้พวก พวกนี้มันได้ทำให้มันเหมือนพักตัวเหมือนหยุดชะงักอ่ะมันก็จะกลับ มาโตใหม่ได้นะก็เป็นอีกทริคหนึ่งของการเลี้ยงบูมนีอาย อยากให้ทำโปรไดอารี่หยาดน้ำค้างไหมล่ะ ก็ดีนะมันก็ง่ายดีพื้นไม่เปลืองพื้นที่ ถ้าใครอยากให้ทำโปรไดอารี่ Drosera หยาดน้ำค้างก็เม้นมาแล้วกันนะ สำหรับหยาดน้ำค้าง อ่ะบูมนีอายมันเลยให้เป็นอันดับสองเพราะมัน โคตรง่าย และเป็น basic พื้นฐานสำหรับคนเริ่มเลี้ยงหยาดน้ำค้าง
Please, Lord, give me a sign, a sign.
สุดท้าย number one no หนึ่ง Drosera เลี้ยงโคตรง่าย มันก็คือ Drosera finlaysoniana ทำไมมันถึง เลี้ยงง่ายล่ะก็คือโคตรง่ายเอาพูดง่ายเลยมันเลี้ยงง่ายมันเลี้ยงแดด โอ้นี่จริงๆมันมันจนมันสูญพันธุ์ก็ไม่รู้จะกลับมาใหม่หรือเปล่านะเพราะเพราะว่าก็เลี้ยงตรงนั้นแดดเปรี้ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ตากแดดตากฝนอะไรก็ออกดอกเก่งมากแล้วก็โรยขึ้นมาใหม่กับ rotation ขึ้นมาใหม่ตอนนั้นอยู่วนอยู่ประมาณสองปี จนเราไม่ได้ไปสนใจมันแล้วก็หายไปเพราะมันมีช่วงที่เราไม่ได้รดน้ำไม่อะไรด้วย นั่นแหละมันก็วนวน rotation อยู่ตรงนั้นนะสำหรับ finlaysoniana นะ แล้วก็เป็นหยาดที่ค่อนข้าง หยาด มีคนถามนะว่าไอ้ ไอเนี่ยหยาดมันม้วนงับหรือเปล่าอย่างเงี้ยตรงใบใช่ไหมมันก็จะม้วนงับเวลามันติดอย่างเงี้ยปุ๊บมันก็จะม้วนงับ มันม้วนงับเร็วนะถือว่าเร็วสำหรับฟินาเล่ ฟินาเล่โซนีน่าถือว่าม้วนงับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บม้วนปิดเร็วเดี๋ยวถ้ามีรูปที่มันม้วนงับให้ดูก็ให้ดูนะอันนี้ดูรูปตัวอย่างของฟินาเล่โซนีน่าไปก่อน เออ มีในตลาดมีมีขายกันอยู่นะสำหรับ collector บางคนก็ก็มีปล่อยขายก็ต้องเข้าไปดู ในท้องตลาดถ้าในกลุ่มใหญ่ก็อย่างพืชกินแมลงคนรักพืชกินแมลงนะก็ไปดูเข้าไปดูหรือว่า เสนอราคากลุ่มเสนอราคาพิเด่นนะ ก็อาจจะมีบ้างเอ้ยมีเปล่าวะไม่รู้อ่ะอาจจะไปดูอันนี้ ง่ายๆเลยไปดูในเพจ เพจ Cap Knowledge นั่นแหละเข้าไปดูเพจ Cap Knowledge แล้วก็ลิงก์เรามีขายเริ่มขายแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมา ปุ๊บ อัปเดตให้ถึงหน่อยจะทำ list ให้แล้วเพราะมีคนมาถามเยอะแล้วเรื่องขายขายไหมพี่ขายไหมเพราะ ส่วนใหญ่ขายแล้วพอมาเสนอแล้วไม่ชอบกันไงไม่ถูกใจก็เลยไล่ให้ไปซื้อโปร breeder เอาเองแล้วกัน นะ ฟินาเลสน่าเลี้ยงง่ายจริงๆไม่ต้องถามเลยคือเลี้ยงแบบปล่อยแดดน้ำอะไร ตากแดดตากฝนไปเลย เลี้ยงปุ๊บวางแหมะกลางแดดแล้วก็ปล่อยไปเลยหล่อน้ำก็ได้แค่นั้นจบเติมมีหน้าที่หล่อน้ำอย่างเดียว แต่จริงๆพวกหยาดน้ำค้างอ่ะไอ้พวกที่มันง่ายๆพวกที่มันออกดอกเก่งหรืออะไรพวกเนี้ย เลี้ยงมันถาดใหญ่ง่ายกว่า เพราะว่าเวลามันออกดอกอ่ะเราไม่ต้องไปนั่งเก็บดอกถ้าเราขี้เกียจอ่ะเพราะดอกมันเล็กมากเหมือนขี้ผงเลย เออมันเล็กแบบ โอ้โหมันจะให้เทียบยังไงวะเนี่ย เศษอะเศษเศษเลยอะแบบเศษแบบคือหายใจก็ปลิวแล้วอะ อืมยิ่งกว่าหม้อข้าวหม้อแกงลิงยิ่งกว่าเม็ดหม้อข้าวหม้อแกงลิงอีกเออ นั่นแหละนะ เอาเป็นว่าย้อนกลับมาฟิเนเลโซเนนาที่เป็นอันดับหนึ่งเพราะมันง่ายแบบง่ายโคตรง่ายแล้วมันก็ตัดชำอะไรได้ด้วย เออแนะนำมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะ ถ้าเปรียบบูมนีไอเหมือนมิลาบิลิสใช่ไหม ฟินาเลโซเนนานี่ง่ายกว่ามิลาบิลิสก็คือง่ายกว่าบูมนีไอ นะอ่าราคาก็ประมาณร้อยกว่าบาทนั่นแหละร้อยกว่าบาทเต็มที่ต้นใหญ่อาจจะสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่น่าเกินเนี่ยหรือเป็นกออะไรก็แล้วแต่ราคาเขาเนี่ย rate อยู่ที่ร้อยถึงสามร้อยแล้วกันถึงไม่น่าไม่น่าเกินสามร้อยอยู่แหละทางอย่างแพงนะ หรือว่าเอาเม็ดมาเพาะมันแป๊บเดียวก็ขึ้น นะ โนหนึ่งเลี้ยงง่าย Drosera finale soniana เสื้อ Cap Knowledge ตอนนี้เรามีสีขาวและสีดำและมีลายเพิ่มมาใหม่คือลายเวนไดโกซ่าเดปเทียสเวนไดโกซ่าแล้วเราก็มีลายเดิมของของเราก็คือมิลาวาโกโกซ่าหรือไวกิ้งและก็ยังมีลายโลโก้ประจำของเราก็คือลาย Cap Knowledge นะตอนนี้เรามีทั้งไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล สอง ซึ่งใครสนใจ inbox ได้ที่เพจ Cap Knowledge จะเสื้อสวยจริงใส่แล้วเท่ใส่แล้วสุดยอดต้องเสื้อ Cap Knowledge เราก็ยังมีกาแฟสรส Roasted Coffee อืมอร่อยมาก ตอนนี้มีขายทั้งวงใน ไลน์แมนและขายในเพจสล็อต Roasted Coffee เรารับคั่วกาแฟด้วย ซึ่งใครสนใจก็ติดต่อทักมาที่เพจ Slot Roasted Coffee ได้ นอกจากเสื้อและกาแฟแล้วสนับสนุนช่องอีกช่องทางหนึ่ง ชอบคลิปไหน Super Thanks คลิปนั้น Super Thanks อยู่ใต้คลิป ใต้คลิปใต้คลิปเนี่ยใต้คลิปของทุกคลิปเลยนะในคลิปนั้นแล้วก็มือใหม่ที่เข้ามาดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะ สำหรับทุนช่องกด subscribe เป็นกำลังใจให้การในการทำคลิป นะในการทำคลิปไปลุยไปลุยทางใต้บ้างเพราะว่าช่วงพักหลังเราก็อย่างที่บอกไปว่าสวนของบรรดาโปรโปรไม้กินแมลงก็หมดแล้ว นะ เอาล่ะเท่านี้แหละเดี๋ยวต่อไปเป็น top สิบ อะไรแล้วก็ ติดตามกันนะจ๊ะ